เด็กสาวอายุเพียง 13 ปีถูกไล่ออกจากบ้านเพียงเพราะตั้งท้อง หลายปีผ่านไป เธอกลับมาในฐานะที่ไม่มีใครคาดคิด พร้อมความลับที่ถูกปิดซ่อนไว้มานาน ความจริงที่ทุกคนไม่กล้าเผชิญกำลังจะถูกเปิดเผย หญิงสาววัย 13 ปีเดินออกจากบ้านท่ามกลางสายตาเย็นชา เสียงฝีเท้าของเธอกระทบพื้นดินแห้งกรังเหมือนเสียงสะท้อนในความว่างเปล่า ท้องฟ้าสีเทาหม่นบดบังดวงอาทิตย์ทำให้บรรยากาศยิ่งอึมครึม ลมเย็นพัดแรงจนใบไม้ปลิวว่อนคล้ายเสียงกระซิบเสียดแทงหู กลิ่นดินชื้นและฝุ่นคละคลุ้งทำให้เธอหายใจติดขัด มือเล็กของเธอจับเสื้อผ้าที่เก่าขาดแน่นเพื่อยึดไว้เป็นเพียงสิ่งเดียวที่เหลือ หัวใจเต้นแรงทุกก้าวเหมือนจะหลุดออกมา เสียงคนในบ้านยังคงดังไล่หลังเสียงตะโกนที่กรีดลึกลงไปในจิตใจ เธอเดินไปโดยไม่รู้จุดหมายมีเพียงเสียงร้องไห้ที่สะอื้นในลำคอ คืนแรกมืดมิดและหนาวเหน็บ เธอนั่งข้างกองขยะมองเงาตัวเองสะท้อนในแอ่งน้ำสกปรก แมลงบินวนรอบตัวกลิ่นเหม็นคละคลุ้งจนแทบสำลัก ท้องที่โตขึ้นทำให้การนั่งการเดินยิ่งลำบาก ความกลัวและความหิวกัดกินไปพร้อมกัน หลายปีผ่านไปเธอกลับมาในหมู่บ้านเดิม ผู้คนยืนจับกลุ่มมองด้วยสายตาไม่เชื่อ เสียงกระซิบดังขึ้นรอบตัวราวกับทุกลมหายใจกลายเป็นคำถาม บ้านเก่าที่ยังตั้งอยู่ตรงหน้าเต็มไปด้วยเงาและความทรงจำ หญิงสาวก้าวขึ้นบันไดไม้ที่ส่งเสียงดังเอียดอาดทุกก้าว กลิ่นไม้เก่าผสมกลิ่นฝุ่นทำให้บรรยากาศขมขื่น ประตูค่อยๆเปิดออก เงาร่างของเธอปรากฏในสายตาของครอบครัวที่เคยไล่เธอไป ทุกคนชะงักเหมือนเวลาหยุดนิ่ง หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบระเบิด ดวงตาของพวกเขาเบิกกว้างเมื่อเห็นสิ่งที่เธอพามาด้วย เสียงหายใจขาดห้วงดังสะท้อนอยู่ในห้องเงียบ บรรยากาศกดดันจนเหมือนอากาศจะหนักอึ้งลงทุกวินาที เด็กชายตัวเล็กๆยืนอยู่ข้างเธอ ดวงตากลมโตของเขาใสเหมือนหยดน้ำค้าง แววตานั้นชัดเจนและแข็งแรง ต่างจากความเปราะบางในดวงตาของผู้เป็นแม่เมื่อ10 กว่าปีก่อน เขาสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวสะอาด เดินเข้ามาใกล้โดยไม่กลัวสายตาที่จ้องมอง เสียงรองเท้าเล็กๆกระทบพื้นไม้ดังเป็นจังหวะ ทุกคนในห้องเงียบกริบจนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเอง หญิงสาวหันไปมองลูกชาย มือของเธอสั่นแต่ก็จับมือนั้นไว้แน่น ความอุ่นจากฝ่ามือเล็กส่งพลังกลับมาทำให้เธอยืนอย่างมั่นคงขึ้น พ่อของเธอนั่งนิ่งใบหน้าซีดเผือด ริมฝีปากขยับเหมือนอยากพูดแต่กลับไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา แม่ยกมือปิดปากน้ำตาเอ่อคลอโดยไม่รู้ตัว พี่น้องที่เคยยืนดูเธอถูกไล่เมื่อ10 กว่าปีก่อน ตอนนี้กลับยืนแข็งเหมือนรูปปั้น เสียงนาฬิกาบนผนังดังติ๊กตอก ทุกวินาทีเหมือนคมมีดกรีดลงในบรรยากาศ เธอสูดลมหายใจลึก ความทรงจำเก่าๆไหลย้อนเข้ามา เสียงด่าเสียงตะโกนคำสาปแช่ง ทั้งหมดดังชัดเหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน แต่ครั้งนี้เธอไม่ใช่เด็กหญิงที่ถูกผลักไส ไม่ใช่คนที่ถูกทำให้ไร้ค่าอีกต่อไป เสื้อผ้าที่เธอสวมเป็นผ้าสีเข้มตัดเย็บประณีต กระเป๋าหนังที่ถือเต็มไปด้วยเอกสารสำคัญ เธอกลับมาในฐานะที่ทุกคนไม่คาดคิด เด็กชายมองไปรอบๆบ้าน เขาเงยหน้าขึ้นถามเสียงใส นี่คือบ้านแม่ใช่ไหม เสียงคำถามนั้นเหมือนสายฟ้าที่ฟาดลงตรงกลางหัวใจของทุกคน หญิงสาวพยักหน้าเบาๆ ดวงตาของเธอแดงก่ำแต่แฝงด้วยประกายแข็งแรง เธอก้าวไปข้างหน้าอีกนิด กลิ่นไม้เก่าผสมกับกลิ่นชื้นในอากาศยังคงอบอวล ทุกสัมผัสชัดเจนเหมือนกดลึกลงในประสาทรับรู้ เสียงฝีเท้าของเธอหยุดตรงหน้าพ่อ มือเธอจับลูกชายไว้แน่นขึ้น ความเงียบที่ถาโถมเหมือนจะทำให้ผนังทั้งหลังพังทลาย แล้วทุกคนก็ต้องหายใจสะดุด เมื่อเธอเอื้อมมือไปวางเอกสารชุดหนึ่งบนโต๊ะไม้เก่า แฟ้มสีเข้มถูกเปิดออก ข้างในเต็มไปด้วยกระดาษที่ประทับตราอย่างเป็นทางการ ชื่อของเธอปรากฏเด่นชัด และสิ่งที่เขียนอยู่ข้างใต้ชื่อทำให้เลือดในกายของทุกคนเย็นวาบ คำว่าเจ้าของบ้านและที่ดินทั้งหมดสะท้อนในแสงไฟสลัว ทุกสายตาจับจ้องไปที่เอกสารราวกับไม่เชื่อว่ามันจริง มือของพ่อสั่นเล็กน้อยเมื่อค่อยๆเอื้อมไปหยิบ กระดาษกรอบแกรบดังเบาๆทุกครั้งที่พลิกอ่าน แม่ทรุดนั่งลงน้ำตาไหลอาบแก้มอย่างไม่อาจห้าม เสียงสะอื้นนั้นดังสะท้อนในห้องเงียบ พี่ชายคนโตที่เคยหัวเราะเยาะเธอในวันถูกไล่ออก ตอนนี้ยืนนิ่งริมฝีปากเม้มจนขาว เด็กชายเงยหน้ามองผู้ใหญ่ทั้งหมดด้วยความสงสัย แววตาใสสะอาดของเขาตัดกับบรรยากาศกดดันรอบตัว หญิงสาวยืนตรงกลางห้อง หัวใจเต้นช้าแต่หนักแน่น เธอมองไปยังผนังไม้ที่เคยเป็นที่พิงหลังของตนเอง เมื่อครั้งถูกผลักไสให้ออกจากบ้าน ความทรงจำไหลบ่าเข้ามาไม่หยุด เสียงฝนตกในคืนที่เธอเดินออกไปคนเดียว ความหนาวที่กัดกินผิวจนชา เสียงร้องไห้ของตัวเองที่ไม่มีใครฟัง ทั้งหมดนั้นแทรกซึมกลับมาพร้อมกลิ่นฝุ่นและกลิ่นไม้เก่าตรงหน้า เธอหลับตาสูดลมหายใจเข้าลึก แล้วลืมตาขึ้นพร้อมกับแววตาที่เด็ดเดี่ยว เสียงของเธอดังชัดเจนทะลุความเงียบ นี่คือบ้านที่เคยปฏิเสธฉัน แต่ตอนนี้มันเป็นของฉัน และลูกชายของฉัน คำพูดนั้นเหมือนค้อนหนักทุบลงตรงกลางหัวใจของทุกคน พี่สาวที่ยืนอยู่มุมห้องสะดุ้ง เธอหลบสายตาลงต่ำเหมือนไม่กล้ามองตรงๆ พ่อหายใจแรง เส้นเลือดบนขมับเต้นชัดเจน เขากำหมัดแน่น แต่ก็ไม่อาจเปล่งเสียงโต้แย้งออกมาได้ เด็กชายกระชับมือแม่แน่นขึ้น เขาก้าวไปข้างหน้า ยืนอยู่ข้างโต๊ะไม้ที่วางเอกสาร แล้วเอ่ยด้วยเสียงใสที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ แม่ของผมเก่งที่สุด คำพูดสั้นๆ แต่ทำให้ทุกคนชะงักเหมือนถูกตบหน้า หญิงสาวยิ้มเล็กน้อย แต่รอยยิ้มนั้นแฝงด้วยความขมขื่นที่กัดกินมาหลายปี เธอหันไปมองรอบๆห้องอีกครั้ง ภาพเก่าๆที่เคยเจ็บปวดซ้อนทับกับปัจจุบัน บรรยากาศเงียบกดดัน ทุกลมหายใจหนักอึ้ง เหมือนทั้งบ้านกำลังรอคำพูดถัดไปของเธอ คำพูดที่จะเปลี่ยนทุกอย่างตลอดไป หญิงสาวก้าวช้าๆรอบห้อง เสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นไม้ดังชัดในความเงียบ แสงไฟสีเหลืองอ่อนจากหลอดเก่าๆส่องให้เห็นฝุ่นลอยฟุ้งในอากาศ ทุกสายตายังคงติดตามการเคลื่อนไหวของเธอ เธอหยุดยืนตรงหน้าภาพถ่ายครอบครัวเก่าที่แขวนอยู่บนผนัง ภาพนั้นยังคงมีเธอในวัยเด็กยืนยิ้มอยู่ตรงขอบเฟรม รอยยิ้มที่สดใสแต่วันนี้เมื่อมองกลับมา มันกลายเป็นรอยยิ้มที่ปนเปื้อนด้วยบาดแผลในใจ เธอยกมือขึ้นสัมผัสกรอบไม้ที่แตกร้าว ปลายนิ้วไล้ตามรอยแตกเหมือนร่องรอยความทรงจำ กลิ่นไม้เก่าและกลิ่นอับยังคงละคลุ้ง แต่ในความอึมครึมนี้กลับทำให้หัวใจเธอมั่นคงกว่าเดิม พ่อเริ่มขยับเก้าอี้เสียงไม้เสียดสีกับพื้นดังเอียด เขามองลูกสาวที่กลับมา สายตานั้นเต็มไปด้วยความสับสนกึ่งโกรธกึ่งเสียใจ แต่ก็มีเงาของความกลัวซ่อนอยู่ลึกๆ แม่ยังคงร้องไห้มือกำชายเสื้อแน่น ริมฝีปากสั่นแต่ไม่มีคำใดออกมา เธอเอียงหน้าเหมือนอยากเอ่ยคำขอโทษ แต่ความกลัวทำให้เสียงติดอยู่ในลำคอ พี่ชายก้าวออกมา ดวงตาแดงก่ำด้วยความอับอาย เขาก้มหน้าไม่กล้าสบตาเธอแม้เพียงเสี้ยววินาที หญิงสาวหันมามองลูกชายที่ยืนเคียงข้าง มือเล็กของเขายังจับเธอไว้มั่นคง รอยยิ้มไร้เดียงสาของเขาทำให้บรรยากาศมืดหม่นเบาลงเพียงเล็กน้อย ฉันจากบ้านนี้ไปตอนอายุ 13 เสียงเธอชัดเจนและเรียบเย็น วันที่ทุกคนไล่ฉันออกไป ฉันเดินออกไปพร้อมกับความอับอาย และคำตัดสินที่ตรึงอยู่ในใจตลอดมา เสียงนาฬิกายังคงดังติ๊กตอก เหมือนเน้นย้ำทุกถ้อยคำของเธอ เธอก้าวเข้าไปใกล้โต๊ะอีกครั้ง มองเอกสารตรงหน้าที่เป็นเหมือนอาวุธ แล้วหันมามองหน้าทุกคนทีละคน แต่ฉันกลับมาในวันนี้ ในฐานะเจ้าของทุกสิ่งที่อยู่ที่นี่ บ้านนี้ไม่ใช่ของพวกคุณอีกต่อไป เสียงหายใจของทุกคนขาดห้วง บรรยากาศเหมือนจะระเบิดออกได้ทุกเมื่อ สายตาที่เคยกดขี่เธอ กลับเต็มไปด้วยความหวาดหวั่นและไม่มั่นคง เด็กชายหันไปมองรอบห้อง เขาเดินไปแตะโต๊ะตัวเล็กตรงมุมที่ปกคลุมด้วยฝุ่น รอยนิ้วเล็กๆทิ้งร่องรอยบนไม้เก่า แล้วเขาหันมายิ้มให้แม่ รอยยิ้มนั้นเหมือนประกาศอย่างเงียบงันว่า บ้านหลังนี้ได้เปลี่ยนความหมายไปตลอดกาล แต่ก่อนที่ใครจะทันได้พูดอะไร เสียงบางอย่างก็ดังขึ้นจากชั้นบน เสียงเคลื่อนไหวช้าๆ เหมือนมีใครอีกคนอยู่ในบ้านมาตลอดเวลา เสียงฝีเท้าแผ่วเบาดังจากชั้นบน ชัดเจนท่ามกลางความเงียบงันที่กดดัน ทุกคนหันไปมองทางบันไดไม้ที่มืดครึม แสงไฟสลัวไม่สามารถส่องถึงขั้นบนสุด มีเพียงเงาดำเลือนรางที่ขยับช้าๆ เสียงเอียดอาดของไม้ดังตามจังหวะการก้าว บันไดแต่ละขั้นเหมือนสะท้อนเสียงลงสู่หัวใจของทุกคน ความเงียบถูกแทนที่ด้วยความหวาดระแวง หญิงสาวยืนนิ่ง ดวงตาจับจ้องไปยังเงานั้น หัวใจเต้นแรงแต่เธอกุมมือลูกชายไว้แน่น ความอุ่นจากฝ่ามือเล็กช่วยให้เธอไม่ถอยหนี แม่ยกมือทาบอกน้ำตาที่เพิ่งหยุดไหลกลับเอ่อขึ้นมาอีก ริมฝีปากสั่นเหมือนกำลังจะเรียกชื่อใครบางคน แต่เสียงกลับขาดห้วง พ่อจ้องขึ้นไปด้านบนด้วยสายตาที่แข็งกร้าว แต่ในความแข็งนั้นแฝงด้วยความหวาดกลัวลึกๆ มือเขากำหมัดจนเส้นเลือดปูด พี่ชายขยับตัวถอยหลังไปใกล้ผนัง เหงื่อไหลซึมตามขมับ ดวงตากวาดมองไปรอบๆเหมือนหาทางหนี แล้วเงาร่างหนึ่งก็ปรากฏขึ้น ร่างผอมสูงสวมเสื้อผ้าขาดเก่า ดวงตาลึกโบเหมือนคนผ่านความทุกข์มานาน เสียงหายใจดังแรงและสั่น ทุกก้าวที่เขาเดินลงมา เหมือนเวลาเคลื่อนช้าไปทุกวินาที หญิงสาวจ้องมองร่างนั้น ใบหน้าที่ค่อยๆโผล่พ้นเงามืดทำให้ลมหายใจเธอสะดุด มันคือใบหน้าที่คุ้นเคย ใบหน้าที่เธอเคยเห็นทุกวันเมื่อยังเป็นเด็ก ใบหน้าของน้องชายที่เธอคิดว่าหายไปจากบ้านนี้นานแล้ว ดวงตาของเขามืดมนอเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ริมฝีปากแห้งแตกขยับอย่างยากลำบาก ก่อนจะเปล่งเสียงแหบพร่าออกมา พวกเขาไม่เคยบอกเธอว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากเธอถูกไล่ไป บรรยากาศในห้องเหมือนถูกดูดอากาศออกไปทั้งหมด ความจริงที่ถูกปิดซ่อนมานานกำลังจะถูกเปิดเผยในบ้านที่เต็มไปด้วยอดีตอันโหดร้ายนี้ หญิงสาวยืนนิ่งร่างกายแข็งทื่อเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก เสียงหายใจดังแผ่วๆของน้องชายที่เพิ่งปรากฏ ผสมเข้ากับกลิ่นอับชื้นของไม้เก่าและฝุ่นทำให้บรรยากาศยิ่งหนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออก น้องชายค่อยๆเดินลงมาทีละก้าว เท้าเปล่าของเขาสัมผัสกับไม้จนเกิดเสียงเสียดเบาๆ แววตาแดงกร่ำราวกับถูกกักเก็บน้ำตาไว้นานหลายปี มือผอมเรียวสั่นไหวเมื่อจับราวบันได เส้นเลือดนูนชัดเจนเหมือนเครื่องหมายของความทรมาน แม่ทรุดลงกับพื้นทันที เสียงร้องไห้ของเธอดังก้องในห้องเงียบ ลูกแม่ขอโทษ แต่เสียงนั้นกลับสั่นพร่าและเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง พ่อยังคงนั่งนิ่ง แต่ดวงตากลับเบิกกว้างริมฝีปากสั่นไม่หยุด เขามองลูกชายที่เหมือนผีตนหนึ่งเดินออกมาจากเงามืด ความกล้าที่เคยแสดงออกเริ่มแตกสลายไปทีละน้อย พี่ชายที่ยืนชิดผนังหลบสายตา เขาหันไปทางอื่นไม่กล้าสบตาน้องชาย แต่ร่างกายกลับสั่นจนเห็นได้ชัด หญิงสาวสูดลมหายใจลึก มือเธอกระชับมือลูกชายไว้แน่นขึ้น เธอไม่อาจละสายตาจากน้องชายตรงหน้าได้ ความทรงจำเก่าๆผุดขึ้นมาในหัว ภาพเด็กชายที่เคยวิ่งตามเธอในทุ่งนา เสียงหัวเราะสดใสในวันที่ทั้งคู่ยังมีความสุข แต่สิ่งที่เธอเห็นในตอนนี้ คือคนที่แทบไม่เหลือเค้าของเด็กคนนั้นอีกแล้ว น้องชายหยุดยืนตรงกลางห้อง เงาของเขาทอดยาวบนพื้นไม้ เขาสบตาพี่สาวน้ำเสียงแหบพร่าแต่หนักแน่น หลังจากเธอจากไป ฉันถูกทิ้งไว้ในบ้านหลังนี้ เหมือนนักโทษที่ไม่มีสิทธิ์จะออกไปไหน พวกเขาขังฉันไว้กับความลับ กับความอับอายที่ไม่อยากให้ใครรู้ เสียงสะอื้นของแม่ดังขึ้นอีกครั้ง เธอเอามือปิดหน้าแต่ร่างกายสั่นสะท้าน หญิงสาวรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน ความจริงที่ไม่เคยคาดคิดกำลังเปิดเผยตรงหน้า อากาศรอบตัวเหมือนหนักขึ้นจนหายใจลำบาก น้องชายก้าวไปอีกก้าว แสงไฟส่องให้เห็นรอยแผลเป็นตามแขนและลำคอ รอยเหล่านั้นชัดเจนเหมือนหลักฐานที่ไม่อาจลบล้าง ฉันไม่เคยหายไปไหน ฉันอยู่ที่นี่เสมอถูกซ่อนอยู่ในเงามืดของบ้าน เพื่อให้ทุกคนลืมว่าฉันมีตัวตน เสียงคำพูดนั้นก้องสะท้อนทั่วห้อง ทำให้ทุกคนในบ้านชะงัก เด็กชายตัวเล็กที่ยืนข้างแม่เบิกตากว้าง เขาขยับเข้ามาซบแขนแม่แน่น รับรู้ถึงความน่ากลัวที่เกินกว่าความเข้าใจของเด็ก หญิงสาวตัวสั่นหัวใจเธอปั่นป่วน ความโกรธความกลัวและความสงสารปะปนกันจนแทบแยกไม่ออก ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยน้ำตา แต่ก็ยังคงจ้องตรงไปยังน้องชาย พร้อมที่จะฟังทุกสิ่งที่ถูกปิดบังมานานหลายปี น้องชายหยุดยืนกลางห้อง แววตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดค่อยๆอ่อนลง เขาหันมามองพี่สาวที่ยืนอยู่กับลูกชาย ภาพนั้นเหมือนแสงสว่างเล็กๆท่ามกลางความมืดมิด หญิงสาวค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ เสียงรองเท้าของเธอกระทบพื้นเบาแต่มั่นคง เธอยื่นมือออกไป มือที่ครั้งหนึ่งเคยอ่อนแอและถูกผลักไส ตอนนี้กลับแข็งแรงและมั่นใจ น้องชายลังเล สายตาเต็มไปด้วยความกลัวและไม่มั่นใจ แต่เมื่อมือของเธอสัมผัสถึงมือที่สั่นไหว เขาก็ปล่อยให้น้ำตาไหลออกมา น้ำตาที่อัดอั้นมานานหลายปี เราจะไม่ปล่อยให้ใครทำร้ายเราอีก เสียงหญิงสาวดังชัดเจน คำพูดนั้นเหมือนคำสาบานที่ปลดปล่อยทั้งคู่ แม่ร้องไห้สะอื้น พ่อก้มหน้าลงอย่างสิ้นเรี่ยวแรง พี่น้องที่เหลือยืนนิ่งรู้ว่าความลับที่ปิดบังถูกเปิดเผยหมดแล้ว เด็กชายตัวเล็กยิ้มออกมา เขาเดินไปจับมือของน้ามากอดไว้ ความไร้เดียงสาของเด็กเหมือนแสงแรกของเช้าวันใหม่ ลบเลือนเงามืดที่ปกคลุมบ้านหลังนี้มาเนิ่นนาน หญิงสาวพาลูกชายและน้องชายหันหลังเดินออกไป ประตูไม้เก่าถูกเปิดออก แสงแดดภายนอกสาดเข้ามา กลิ่นหญ้าและลมอุ่นจากทุ่งนาภายนอก แทนที่กลิ่นฝุ่นและอับชื้นในบ้าน ก้าวแรกนอกบ้านคือการเริ่มต้นใหม่ ไม่ใช่เพียงการกลับมาเพื่อทวงคืน แต่เป็นการกลับมาเพื่อปลดปล่อยตนเองจากอดีต เธอหันกลับไปมองบ้านครั้งสุดท้าย รอยยิ้มบางปรากฏบนใบหน้า ไม่ใช่รอยยิ้มแห่งความแค้น แต่เป็นรอยยิ้มของคนที่ก้าวพ้นทุกความเจ็บปวด เสียงหัวเราะเบาๆของลูกชายดังขึ้น น้องชายก้าวเคียงข้างเธอ และทั้งสามคนเดินไปข้างหน้า สู่ชีวิตใหม่ที่ไม่ต้องหันกลับมามองอดีตอีกต่อไป